รณีของท่านพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ที่ท่านพูดถึงกรณีภูมะเขือ ฐานภูมะเขือจำกันได้ใช่ไหมคะเมื่อวานนี้ท่านไปเยี่ยมเจ้าหน้าที่ที่ฐานตรงนั้น และตอนที่ท่านไปเยี่ยม ท่านแม่ทัพภาค 2 ท่านก็บอกว่าท่านยังได้กลิ่นของศพทหารกัมพูชาเนี่ยลอยมาอยู่เลย สิ่งที่ตามมาก็คือว่ามีคนบอกว่าเราเองไปเก็บศพทหารกัมพูชา มันก็มีข่าวเป็น fake news ออกมาเมื่อสักครู่คุณจิรายุก็บอกแล้วว่าไม่จริงเลย แล้ววันนี้ท่านพลโทบุญสินท่านก็อธิบายเรื่องนี้เหมือนกัน ท่านบอกว่าไม่มีนะคะ ที่เราจะไปเก็บศพของทหารกัมพูชา เพราะมันเป็นเรื่องของกัมพูชาเองที่เขาจะต้องดำเนินการของเขาเอง เราแจ้งไปทางเขาเรียบร้อยแล้ว ส่วนที่เมื่อวานนี้ไปแถวแถวภูมะเขือ แล้วได้กลิ่นของศพมันเหม็นมากในพื้นที่ท่านก็บอกว่าเอาปูนขาวไปโรยแล้ว เพื่อป้องกันเชื้อโรค แล้วก็จะได้ปรับสภาพแวดล้อมตรงนั้นไม่ให้มันเป็นพิษ และก็ไม่ให้เกิดโรคระบาด ส่งผลกระทบกับคนในพื้นที่ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่เมื่อสักครู่คุณจิรายุก็บอกไปเหมือนกัน คือกรณีปัญหาของช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานี มีการพูดถึงเรื่องของการกระทบกระทั่งกันใช่ไหมคะ แล้วก็มีการเอารั้วลวดหนามวางไว้ มีการลื้อออกไป ตรงนี้ค่ะ ท่านแม่ทัพภาคที่ 2 ท่านก็อธิบายอย่างละเอียดเลย และล่าสุดค่ะ ท่านก็โพสต์ข้อความในนามของกองทัพภาคที่ 2 กองทัพภาคที่ 2 โพสต์ข้อความถึงช่องอานม้า บอกว่าช่องอานม้าคืออธิปไตยของไทย เป็นแผ่นดินที่ทหารไทยยืนอยู่ทุกก้าวคือหน้าที่ตามกฎหมายระหว่างประเทศ ตามแผนที่1:50,000 ที่ยืนหยัดในอธิปไตยไทยไว้อย่างชัดเจน นี่คือการยืนยันย้ำนะคะว่าเราไม่ได้ไปลุกล้ำในส่วนของเขาเลย เรายังอยู่ในที่มั่นของเรา และเรายังคงยึดมั่นที่จะปกปักพื้นที่ของเราเอาไว้